เฮ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้จะพาไปดูนะ ทีมนะครับลงดันนะเพื่อนๆนะสำหรับ แฟรงเกนสไตน์บ้างนะครับ ว่าใช้ตัวอะไรลงเนาะแฟรงเกนสไตน์ต้องบอกนะว่ามีทั้งสายป้องกันและก็ เอช พี นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเนาะว่าจะใช้อะไรยังไงนะครับอ่ะผมทำตัวแฟรงค์นะครับเป็นตัวแรกเนาะแฟรงค์จะเป็นสาย เอช พี นะ ตัวธาตุมืดนะครับ ตัวธาตุมืดเป็นสายป้องกันนะ ธาตุลมเป็นสายป้องกันนะครับผม
ปิดให้เลยมันปิดเลย
ธาตุแสงเพื่อนๆธาตุแสงก็เป็นสาย เอช พี นะครับเออธาตุแสงก็สาย เอช พี นะ แล้วก็ ธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำก็เป็นสายป้องกันนะครับฉะนั้นจะมีป้องกันกับ เอช พี เนาะนะครับ ทีนี้ไอตัวธาตุไฟเนี่ยมันเป็นสาย เอช พี นะครับ แล้วก็มอนที่ต้องเอาลงนะครับ ใช้ซ้ำ กันไม่ได้เนาะก็เลยต้องใช้เป็นพวก support นะครับ defense แล้วก็โจมตีนะครับ มันมีอยู่ประมาณนี้นะอ่ะถ้าใครทำแฟงไฟนะครับ ลองทีมตามผมก็ได้เนาะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าดันมันลงค่อนข้างยากเหมือนกันนะนะครับดันมันลงลงค่อนข้างยากเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครที่จะทำแฟงตัวอื่นที่เป็นสาย เอช พี นะครับสายป้องกันเอ้ยสายป้องกันใช่ไหม ตัว เอช พี ก็ลองเลือก monster ถึกๆที่มีเปิดเกราะนะครับ มีตัวไหนก็ลองเอาไปดูเพราะว่าสำคัญมากต้องเปิดเกราะเพราะแฟงมันถึกนะครับอ่ะ ผมทำแฟงไฟนะตัดสินใจแล้วเอาแฟงไฟนี่แหละน่าจะได้ใช้นะครับ แล้วก็ อีฟิกก็เป็น rune นะครับ rune damage เนาะอันนี้ผมลองเอาแวมบ้างแล้วกันนะฮะ แวมก็เป็นแวม damage นะครับแพนด้า แพนด้านะครับผมก็เป็นแพนด้านะสาย อี เอ็กซ์ นะครับ skill ไม่เต็มด้วยนะ skill สามนะครับ skill หนึ่งก็ไม่เต็มนะครับ เอามาหลักๆก็มาเปิดเกราะนะครับ แล้วก็ลบ buff แล้วก็ heal นะครับผมแล้วก็ยัด damage นะใส่ ใส่บอสนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่านะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะครับ สำหรับทีมนี้นะอ่ะอันนี้ rune แต่ละตัวเนาะป่ะนะครับผมแล้วก็แฟงผมก็ใส่ rune ปกตินะ ตามเป็น แฟงสาย guild war ทั่วไปนะครับผมป่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เพื่อนๆผมลืมมา test mode ออกอะ <laughs> ผมลืมมา test mode ออกนะฮะอ่ะเดี๋ยวลงของจริงเลยแล้วกันเนาะผมคิดว่ายังไงก็ได้ทำอยู่แล้วนะ ใครที่ดูคลิปแล้วนะครับ อยากลอง test mode ก่อนก็ได้เนาะอันนี้ไม่เสียจี้นะ แต่ถ้าเกิดว่า อ่า มั่นใจก็ลงไปเลยนะครับ มั่นใจลงไปเลยอ่ะทีมนี้นะครับ แล้วก็วิธีการลงนะ ให้เพื่อนๆนะครับลำดับการโจมตีเนี่ยเลือกเสาซ้ายก่อนแล้วค่อยบอสนะครับ ถ้ายัดบอสเลยเนี่ยไม่ทันทุกคนตายครับ ตายแน่นอน เราอะ เราอะตายนะไม่ใช่บอสตายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อความ safe นะครับตีเสาซ้ายเราค่อยตีบอสนะครับ เสาขวาปล่อยมันไว้ทุกคน
เสร็จแล้วก็ ไปแล้ว
วันนี้ก็นะครับน้องบูหยุดด้วยนะ <laughs> น้องบูหยุดเรียนนะส่วนผมหยุดงานนะครับ เลยก็เลยมานั่งทำคลิปแล้วกันนะวันนี้นะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะช่วยกดไลค์ช่วยกดคอมเมนต์นิดนึงนะ กลัว YouTube โดนปิดกั้นเลยกันนะวันนี้วันเดียวลงไปหกคลิปแล้วเพื่อนๆ <laughs> อันนี้คลิปที่เจ็ดของวันแล้วนะแล้วก็ในส่วนของด่านนะครับ อีกอันนึงไงเห็นเขาบอกว่าพี่ทำไกด์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวไปทำให้นะจ๊ะเพราะว่าดันมันค่อนข้างยากนะครับก็เก็บไว้ทำหลังสุดนะครับผมเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวลองนั่งลองให้นะรู้สึกว่าเวลามันจำกัดด้วยนะครับ มันมีแค่สี่วันมั้งนะคือเดี๋ยวประมาณเย็นๆนะค่ำๆนะเดี๋ยวทำให้นะครับ อ่าอันนี้นะเสาซ้ายใช่ไหม นี่นะครับเสาซ้ายเพื่อนๆมันอันตรายนะเสาซ้ายทำอะไรได้ครับมอบเอฟเฟกต์โต้กลับแล้วก็พลังป้องกันให้บอสเป็นเวลาสอง turn นะครับผมฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างหนักนะเสาขวาแค่เกราะนะครับเกราะแค่ไม่เท่าไหร่คือเกราะแค่ไม่เท่าไหร่นะเราก็จัดการเรียบร้อยครับนี่เป็นไงจัด debuff เข้าไปนะครับ อย่างมันแค่ turn หนึ่งนะมันหายไวนะครับถ้าเกิดไม่เก็บเนี่ย คุณโดนตีรัวๆเลยนะอันนี้เกราะไม่เท่าไหร่เนาะนี่ต่อยแตกอยู่แล้วนะครับทำ damage ได้ทุกคน โยยุนะครับโยยุมาก็ไม่เป็นไรครับ turn เดียวเนาะแล้วก็อีฟีเข้า turn ก็ล้างแล้วนะครับ ส่วนทีมอื่นนะทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมนี้ยังคิดไม่ออกเลยนะครับถ้าเกิดว่าลง ลงธาตุไฟเนาะ เพราะหลายๆคนบอกว่าพี่ ถ้าพี่ทำแฝงไฟบอกผมด้วยนะผมจะลอกนะเพราะว่าแฝงไฟเนี่ยคือมันตัวมันน่าทำสุดแล้วอะ ใช่ไหม เท่าเท่าที่ลองดูนะแล้วก็มีหน้าทำอื่นๆก็จะมีแฝงน้ำนะครับแฝงน้ำหน้าทำแฝงแสงหน้าทำนะครับแสงลมเนี่ยพอๆกันเนาะส่วนมืดใช้ยากจริงทุกคนใช้ยากตั้งแต่ล่างยังไม่ awake เลยนะครับล่าง awake มาก็ใช้ยากเหมือนเดิมนะครับผมก็อ่ะ เอาแฝงไฟนี่แหละเนาะเน้นใช้งานบ้างนะครับเน้นเพื่อกิวบ้างแต่จริงๆอ่ะตัวธาตุมืดที่ผมทำมาค้อนมืดมันก็เพื่อกิวเหมือนกันนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวรอดูรีวิวแล้วกันเนาะผมน่าจะทำค้อนให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตามด้วยแฟงเนาะนะครับผม โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับใครมีแนวทางใครมีทีมไหนไวๆยังไงคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับส่วนผมน่าจะ ใช้ทีมนี้ยาวๆเพื่อนๆนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างไวนะครับอืมเพราะว่าค่อนข้างไวสำหรับผมนะ มอนผมมัน มันมีประมาณเนี่ยมัน <laughs> แสงมืดมันไม่ใช่เนาะมันยากไปเนาะนะครับเอาเอามอนที่หาง่ายๆแล้วกันนะ ผมว่าทำไกด์มาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ลอกได้นะครับทีมเนี่ยน่าน่าคิดว่าทุกคนน่าจะลอกได้เนาะน่าจะมีกันหมดนะครับแพนด้าไฟก็น่าจะมีการ fill มั้งถ้าไม่มีแพนด้าไฟใครมีแพนด้าลมก็แพนด้าลมมาแทนนะครับอืมใช้ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าแพนด้าลมมันจะเป็น passive นะ skill สามมันจะไม่ได้ยัด debuff ขนาดนั้นนะครับอ่าอันนี้เราก็ตีเสาไปก่อนเลยทุกคน เห็นไหมก็ นะครับตีเข้าไป <laughs> ตีเข้าไปนะตีเสาเข้าไปแล้วก็แตกแล้วเสานะ เสาไม่ถึกเท่าไหร่นะครับโอ้โหแล้วไปยัด ulti ใส่เสาด้วยนะเออเพื่อน เอ ไอ ครับ <laughs> เลือดมันเหลือนิดเดียวเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนออก skill ดีๆก็ได้ครับ นี่เป็นไงล่ะล้างแล้วก็ฮิวนะครับอ๋อ แจ๋วเลยทุกคนนะครับบอกเลยว่าอย่างเท่นะครับผม ถ้า skill เต็มจะดีมากนะอ่าสำหรับ ไอตัวแพนด้าไฟนะครับผมไม่เต็มนะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เต็มอยู่เราไม่ต้องไปอัดเดวิมอนให้นะไม่ต้องนะไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้ม คือใช้เวลาเพิ่มมาอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าลงได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ค่อนข้างชัวร์นะทีมนี้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะไม่ถึงไม่เกินสองนาทีเนาะถ้าเกิดใครมีทีมไหนนะครับดีๆลงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว ไปทำอีกดันหนึ่งให้นะครับดันนี้เขาว่ายากเหลือเกินนะมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวทุกคน <laughs> โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม